ดีค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ นางก็มีคลิปรีวิวผ้าพันคอโบนะคะสำหรับนางนางอยากจะเรียกว่าผ้าพันคอโบลูกเสือนะ <laughs> หรือว่าใครจะ เรียกยังไงก็ได้นางมี3สีนะคะนี่นะ เดี๋ยวนางจะมารีวิวให้ดูนะคะ นี่นะคะก็เสร็จแล้ว3สี คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวผ้าพันคอโบนะคะ ผ้าพันคอโบหรือผ้าพันคอลูกเสือ โอเค ค่ะผ้าพันคอโบของนางก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้จะเป็นออกสีเขียวมิ้นท์นะคะ นี่ก็เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่รีวิวให้ดูนะคะอันนี้นะคะอันนี้ชิ้นที่1ถักหลายสีเหมือนกันถักให้ลูกค้าด้วยแล้วก็ถักใส่เองด้วยนะคะ นี่คือชิ้นที่1ชิ้นที่2เป็นสีน้ำเงินนะคะ นี่ชิ้นที่2เป็นสีน้ำเงินชอบสีไหนกันบ้างเอ่ยมีคน สั่งมาลูกค้าสั่งมาเอาสีชมพูยังไม่ได้ทำให้นะคะนี่ ถ้าที่นี่นางก็ขาย 5 ยูโรที่ฝรั่งเศสนะคะ นี่แบบนี้นะคะเป็นออกแนวลูกเสือเนาะจะเป็นแบบนี้นี่ขอพับ ชิ้นที่2ผ่านป้าย ชิ้นที่3สีเทาอมขาวนะคะสีเทา นี่ ถักไว้ใส่เองให้ตัวเองอะ3สีที่เหลือให้ลูกค้าไปหมดแล้ว ยังไม่ได้ถักสีดำเหมือนกันเขามีสั่งสีดำกับสีชมพูเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ถักขายใน ให้เขาขายให้เพื่อนที่เขาแบบว่าให้ของขวัญในกันในวันปีใหม่วันคริสต์มาสนะคะนี่นะ โอเคแบบนี้นะคะ ชอบสีไหนเอ่ยอันนี้นางเอาไว้ใส่เองแต่ว่ายังไม่ได้ใส่หรอกค่ะแต่ว่าถ้าใครจะซื้อนางก็ขายนะคะ5 ยูโรค่ะ หรือจะสั่งทำพิเศษก็ได้เอาสีเพิ่มพิเศษนางก็จะไปหาสีมาทำให้อะไรเงี้ย อันนี้นะคะ3สีเสร็จละเดี๋ยวจะใส่รีวิวให้ดูนะคะให้เพื่อนๆดู เอาออกอ๋อลืมบอกวิธีเอาออกนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ มันจะเป็นประมาณนี้แบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้3ตัว แล้วก็ประกอบชึบ นี่แล้วก็ยัดใส่เอาตรงนี้ยัดเข้าตรงนี้นะคะ นี่นะคะ มันจะมีรูให้เราแหย่ยัดเข้ามาเป็นแบบนี้ชึบ แล้วก็พับตรงนี้นี่ นี่ค่ะ
Maman, regarde.
C'est joli.
Chaise quand on fait.
Ouais, c'est très joli นี่ แบบนี้นะคะ โอ้ย เราจะใส่รีวิวให้ดูนะคะ ชิ้นแรกเป็นสีเทานะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ มันใส่ได้ สามแบบนะคะ สามสไตล์ ไม่พอดีจะไปข้างนอกแต่ก็ทำได้แต่งตัวแล้วก็เลย ทำคลิปให้ดูเลย นี่นะคะ สไตล์แรกใส่แบบลูกเสือนะคะ นี่แบบนี้ แบบนี้แบบลูกเสือ แม่รันบอกอุ้ยเชย <laughs> ลูกสาวบอกโอนแฟชั่น สไตล์ที่สองแบบนี้นะคะ สไตล์ที่สอง แบบนี้ แล้วสไตล์ที่สามก็แบบนี้ นี่นะคะ แต่ว่าอันนี้ชุดมันอาจจะไม่เหมาะเพราะว่านางจะไปข้างนอก แต่ว่าใส่รีวิวให้ดูเฉยๆ อาจจะ adapt กับชุดอื่นก็ได้นะคะ นี่ โอเคไหมคะ เอาไว้ด้านหลัง อันนี้ไว้ด้านหลัง แล้วก็ใส่เสื้อโค้ททับหรือว่าเสื้ออย่างอื่นทับนะคะ อันนี้ก็ไว้ด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ไว้ด้านหน้า <laughs> สไตล์ลูกเสือ อันนี้สีเทานะคะนี่ สีเทา เวลาเอาออกเราก็ถอดออกแบบนี้ แบบนี้นะคะ ปล่อยผม มากันต่อ ทีนี้อันนี้สีฟ้านะคะ สีฟ้า ครับ ไม่ใช่สีฟ้าสีน้ำเงินพูดผิด ถ้านางจะใส่นะก็ต้องเป็นแบบ ถ้าชุดนี้ อันนี้ไปดินเนอร์กับ เพื่อนนะคะ ถ้าชุดนี้ก็ต้องเป็นสีดำ อันนี้นะคะ สไตล์แรกเนาะ ก็คือมันไม่เชยหรอกค่ะ หาเสื้อทับมาใส่แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม หาเสื้อคลุมมาใส่ก็จะประมาณนี้ นะคะ แล้วก็ สไตล์ที่สองแบบนี้เอาไว้ด้านนี้ตรงไหล่นะคะ สไตล์ที่สอง สไตล์ที่สาม ประมาณนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวจะใส่ แบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาออกก็ประมาณนี้แบบนี้ นะคะ อันนี้ก็สีเขียวมิ้นท์นะคะ สีเขียว ออกมิ้นท์หน่อยๆ ก็คือเวลาใส่นะคะ ก็ต้องถอดอันนี้ออกก่อนนะคะ อ้าวนางยังเก็บไหมไม่หมดเลย <laughs> เก็บรายละเอียดไม่หมด เพิ่งทำเสร็จหมาดๆ เดี๋ยวต้องมาเก็บรายละเอียดของตรงนี้หน่อย นี่นะคะ นี่ค่ะ เอาเสื้อคอทับใส่เชือกโค้ททับ เดี๋ยวหาเสื้อโค้ทมาใส่ลองทับลองดูแบบนี้นะคะ แล้วก็ อย่างนี้สไตล์นี้ อันนี้นางก็เก็บรายละเอียดตรงนี้ออกก่อน สไตล์นี้ อย่างนี้ ไว้ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ นี่นะคะ อะแดปดูค่ะ สวย พอได้อยู่ เดี๋ยวจะใส่กับแจ็คเก็ตให้ดูนะคะ แบบที่หนึ่งเป็นแบบลูกเสือแบบนี้ใช่ไหม แจ็คเก็ตนะคะ เวลาใส่กับแจ็คเก็ต จะเป็น ก็จะ คือเราใส่แจ็คเก็ตมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่ <coughs> ไม่ใช่โควิดนะคะ ฝุ่นในบ้านเนี่ยแหละ <laughs> เครื่องดูดฝุ่น พังยังไม่ได้ดูดมา3 วันแล้วนี่นะคะ เวลาใส่มันจะปิดอะไรนี่เป็น จะประมาณนี้ เสื้อคลุมก็จะอยู่อย่างนี้ แล้วด้านนี้ปั๊บ เวลาที่เราใส่ ก็จะประมาณนี้ มันจะคล้ายๆกันกับที่ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหลัง ใส่กับเสื้อคลุม เนี่ยค่ะ คือแบบใส่กับอะไรก็ได้หมดนะนางว่านะ เนี่ยเวลาใส่เสื้อคลุม สมมติเสื้อนางเป็นคลุมแบบนี้ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้ เนี่ย ก็โชว์ตรงนี้ได้ กี่ได้อีกแบบ นางคิดว่าถ้าใส่เสื้อสีดำไม่ควรที่จะเอานี่สีดำนะคะ เพราะว่ามันจะได้แบบตัดกันนะคะ นี่นะ แบบนี้ อันนี้คือแบบแรก สีแรก มาดูสีน้ำเงินเวลาใส่กับเสื้อคลุมจะสวยไหมเอ่ย ใส่กับแจ็คเก็ตจะสวยไหมเอ่ย นี่นะคะ ครับ มันก็ได้ทุกสีค่ะ คือใส่ชุดสีดำ สมมุติว่าเดรสเราเป็นสีดำใช่ไหม แต่เราก็ใส่อันนี้มันคลุมได้กับทุกสีเลยค่ะ นะคะ เพราะว่ามันจะสีเด่นนะคะ ให้มันเด่น เป็นผ้าพันคอเด่น ถ้าอยู่เมืองไทยก็ใส่ไปทำบุญนะคะ ตอนเช้า อย่างนี้นะคะ ใส่พันคอสีขาวไปทำบุญนะคะ ตอนเช้านี่จะประมาณนี้ ไม่มีคนถ่ายให้ทำเองขายเอง รีวิวเองก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่มีตากล้องนะ ประมาณนี้ แล้วก็ อาจจะคุม อีกสีหนึ่งไม่ต้องรีวิวแล้วมั้ง นี่นะคะ เนี่ย ใส่จะโชว์ทั้งหมดหรือจะโชว์อย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยจะโชว์แบบนี้ก็ได้ให้มันเห็นตรงนี้หน่อยนึง เก๋ดีอีกแบบนะคะเนี่ย อุ่นค่ะอุ่นเลยเพราะว่าอันนี้มันสองชั้นเนาะเนี่ยสองชั้นทุบมานี้สองชั้น แล้วก็มาตรงนี้เก๋ไปอีกแบบนะคะ ไม่เชยค่ะ ตอนแรกถักว่าม้วนๆมันเหมือนจะเชย แต่เรามา adapt ใส่กับเสื้อคลุมแจ็คเก็ตหรือว่าอะไรไม่เชยเลยนะคะ คลุมหน่อยนะคะ อันนี้สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้หมดทุกสีเลยที่มี ให้หมดทุกสีเลยนะคะ เวลาถอดเราก็ถอดอย่างนี้เลยนะคะนี่ ถอดออกแบบนี้นี่ ออกใส่ซักง่ายสบายนะคะ มาสีเทาชุบ ถ้าเป็นเดรสดำก็ต้องใส่แบบกับแจ็คเก็ตสีดำแล้วมันก็จะโชว์ไอ้โชว์ นั่นนะคะ มันแล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของคนแต่ละคนนะคะ ว่าจะ adapt ยังไง ใส่กับชุดแบบไหนเหมาะกับแบบไหน นางไม่คิดมากนะ จับจับยัดยัดใส่ไปเลย นี่ค่ะ ไหนก็จะไปดินเนอร์กับลูกสาวนี่นะคะ เพื่อน นี่นะคะ อันนี้สีเทานะ เชิบ แบบนางชอบใส่แบบนี้มากกว่ามันไม่เกะกะ อุ่นด้วยเนี่ย ชอบใส่แบบนี้ เอาไว้ด้านข้าง ถ้าไว้ด้านหลังมันก็จะ เวลาเราใส่กับเสื้อเดี่ยวไว้ด้านหลังก็จะสวย แต่เวลาใส่กับแจ็คเก็ตใส่คลุมไว้ด้านนี้ก็โอเคนะคะ เนี่ย หน้าหนาว หนาวนิดๆแต่ที่เนี่ยหนาวเยอะ หนาวเยอะ โอเค เนี่ยค่ะใส่กับเดรสอย่างเงี้ย จุ๊บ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  อ้วนขึ้น อ้วนขึ้น5 กิโล ใส่ให้ดูแบบว่า ลำลองแบบเดรสออกงานก็เป็นแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าเป็นเดรสเดี่ยวอย่างนี้ก็ให้ใส่เป็นสีดำได้นะคะ นี่ แบบนี้ นี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นี่ด้านหลัง ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ นางชอบใส่แบบนี้มากกว่า แต่ถ้าแบบนี้ แล้วแต่คนชอบอะค่ะ แบบนี้ก็ได้ มันก็จะได้คุมมาไหล่แบบนี้ แต่ถ้าเป็นสำหรับความคิดนางนะ ถ้าเราออกเดี่ยวอย่างเงี้ย ไม่ต้องมีแจ็คเก็ต เอาสีดำ สีที่มันเข้ากับ หรือว่าเข้ากับชุด แต่ถ้าเป็นมีแจ็คเก็ตด้วยเราก็ต้องเอาสีตรงเนี้ยสว่างสว่างสดสด แล้วก็ด้านนี้นะคะ ประมาณนี้ โอเค ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ นางก็หมดแค่นี้ มีไอเดียใหม่ๆมาเสนอกันเรื่อยๆนะคะ ติดตามนะคะ ถ้าใครถักอะไรก็มาโชว์กันมั่งนะคะ เอาโชว์ในเพจนางรักโครเชต์ก็ได้ค่ะ ติดตามผลงานนางในเพจนางรักโครเชต์นะคะ เดี๋ยวก็จะมีโครเชต์แบบใหม่ๆมาให้อัปเดตกันนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแค่นี้ก่อนนะคะ เสื้อตัวนี้สวยไหมสวยไหม เสื้อของมอร์แกนค่ะ นางใช้แต่ของมอร์แกน โอเค สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ วิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ